ไม่ใช่ว่าทุกคนมีประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นเลย เราจะให้ประวัติศาสตร์ในอนาคตในยามที่เราระลึกชาติย้อนหลังได้และเห็นตัวเอง แล้วควรจะให้เห็นเราเห็นตัวเองในสภาพอย่างไหนจ๊ะ ดีกว่าดีที่สุดเลยใช่ไหมจ๊ะ เพราะว่าทุกภาพทุกการกระทำของเราไม่ว่า จะคิดจะพูดจะทำล้วนเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตการสร้างบารมีในสังสารวัฏทั้งสิ้น ซึ่งสวัสดิ์หนึ่งถ้าเราได้บรรลุวิชาสามเนี่ยจ๊ะ ตั้งแต่ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ นี่เราสาวไปดูโอ้ชาตินั้น เราล่อหล่อ นี่นะ โอ้ชาตินี้ทำไมตุ้มตุ้ยอะไรอย่างงี้ แล้วชาตินั้นเราทำอะไรบ้าง งี้ดีไหมจ๊ะ ทีนี้เราระหว่างระลึกชาติเนี่ยใจเป็นสุขก็จริงแต่เห็นภาพที่ สิ่งที่เราควรน่ะเราก็ไปไม่ควรทำแต่สิ่งไม่ควรเรากลับไปทำอย่างเงี้ย ความปลื้มมันก็ได้ไม่เต็มที่มันจะ เกิดธรรมสังเวชสลดใจแต่ถ้าทุกภาพปุ๊บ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  ของชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยนะ เมื่อเราเห็นได้ด้วยตัวของเราเอง โอ้โหนี่เราเลยนี่ โอ้ทำไมช่าง เก่งและดีเนาะ ปลื้มไหม นี่สำคัญนะสำคัญต้องศึกษาเรียนรู้ว่า